ฝ้ากระดีขึ้นได้ค่ะ เริ่มจากการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุด แม้ว่าในปัจจุบันนะคะ ยังไม่ได้มีวิธีการที่จะรักษาฝ้ากระให้หายขาดนะคะ แล้วฝ้าเนี่ยก็มักจะกลับมาเป็นซ้ำๆนะ ถ้าได้รับปัจจัยกระตุ้นจากแสงแดด จากยาหรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของฮอร์โมนค่ะ การรักษาในทั่วไปนะคะ ในตอนนี้ก็จะยับยั้งการสร้างเม็ดสีเนาะและนะคะการมีการใช้การผลัดเซลล์ผิวนะคะ เพื่อที่จะทำให้ฝ้ากระเนี่ยแลดูจางลง ที่สำคัญนะคะ นอกจากการผลัดเซลล์ผิวเราก็จะต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ในกลุ่มของ whitening นะคะ ที่ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสี หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของสารสกัดจากชะเอมเทศเป็นต้น หรือว่าวิตามินซีเป็นต้นนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็เป็นวิธีการดูแลปัญหาฝ้ากระนะคะ อย่างตรงจุดค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Sarolux Thailand Head Office นะคะ แล้วก็ช่องทางอื่นๆ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ